ร้อนจังเลย <laughs> สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Vlog PP 125 ตอนนี้ก็มา นั่งเล่นอยู่ที่สวนแถวบ้าน อากาศมันร้อนอ่ะ ร้อนเลยเครียดทำงานไม่ได้ <laughs> ไปนั่น ก็ไม่รู้เหมือนกันเลยออกมาชิล เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง เผื่อจะทำอะไรได้ดีขึ้น รู้สึกสบายใจขึ้น พูดถึงเรื่องชิล เมื่อวานก็ มีเรื่องชิลอยู่นะ ออกไปเดินเล่นอยู่แถวฝั่งตัวเมืองเก่ามา แล้วก็ทีนี้ เจอกับ ฝนตก พอฝนตกแล้วเนี่ย ก็เลยแบบ ตอนแรกก็คิดว่าแบบจะเอาไงดี เพราะเมืองเก่ามันก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ใช่ไหมฮะ มันจะแบบ แถววัดพระแก้วอะไรอย่างเงี้ย เดินอยู่รอบๆแถวนู้น ก็ไม่ค่อยมีที่ให้หลบฝนเท่าไหร่ ก็เลยแบบเอาไงดีเนี่ย เอาไงดี สุดท้ายพอฝนเริ่มลงเม็ดมากขึ้นมากขึ้นก็เลยอ่ะ เดินเล่นกลางฝนซะเลย ซนนะ <laughs> เดินเล่นกลางฝน รู้สึกครั้งล่าสุดที่เดินเล่นกลางฝนเนี่ยน่าจะประมาณ มัธยมนะ ก็นานแล้วหลายปีแล้วเหมือนกัน สุดท้ายก็เลยเดินเล่นกลางฝนนั่นแหละ ชิล <laughs> มันสบายดีครับ ก็ อากาศมันจะเย็นๆ รู้สึกแบบว่าตัวเปียกๆชุ่มๆ ให้ความรู้สึกแปลกๆ ปกติก็จะไม่ค่อยได้รู้สึกแบบนั้นเท่าไหร่ ทีนี้ พอเดินไปได้สักพักก็เริ่มรู้ตัวว่าเริ่มเย็นอะ <laughs> ไม่ไหว พอเริ่มเย็นไม่ไหวเสร็จก็เลยต้องกลับ แท็กซี่ก็ไม่ค่อยจะยอมกลับ เพราะว่าตอนนู้นนั่งรถเมล์คงไม่ไหวแล้วไม่มีรถเมล์มาเลย พอกลับมาถึงบ้านก็เลยอาบน้ำ อาบน้ำแล้วก็สบายตัว สบายตัวเสร็จก็เลยหายเครียด หลังจากที่เราคิดงานไม่ออกมาตั้งนาน เราก็คิดงานออกทันที เห็นไหมว่าการชิลมันมีประโยชน์ เพราะฉะนั้นเนี่ย อยากให้ทุกคนเนี่ยจัดสมดุลระหว่าง ชีวิตให้ดี มีจังหวะของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศสวนรอบๆดีกว่า สวยจริงๆ โอเค ปึ๊บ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  แต่วันนี้ร้อนจริงนะเนี่ย นี่ขนาดใส่เสื้อกล้ามยังร้อนอยู่เลย โอเคครับ วันนี้ก็เป็นวันที่เอา กิจกรรมยามว่างมาแชร์กัน ยังไงก็ติดตามกับเม่นได้พรุ่งนี้ นะครับ แล้วก็ติดตามกับ เฟิร์สได้ทุกวันอังคาร จ็อบด้วยทุกวันพฤหัส เกมวันเสาร์หน้าอีกทีครับ บ๊ายบาย